เอาละฮะ ก็กลับมาเข้าสู่เกม pubg อีกครั้งครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จะได้แชมป์ไหมครับ
<laughs> ลองดูครับ ลองดู เอาละฮะ
แบกผมด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาเล่นเกม pubg นะครับ เล่นเป็นสไตล์ดูโอนะครับ สองคนนะครับ ก็มาดูนะครับ มาลุ้นช่วยกันครับว่าครั้งนี้จะได้แชมป์หรือเปล่านะครับ น้องๆนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับโอ้ ชื่อ เอาละฮะ เก็บไปก่อนนะฮะ โอ้ เอ็ม สองสี่ ฮะ แม็ก ตอนนี้หากระเป๋าสักใบหนึ่งครับ โอเค ได้แล้ว อุ้ย ยิงกันเลยครับ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ ของยังไม่ค่อยพร้อมเลย สวยครับ
เพื่อนโหดจังครับเพื่อน
โอ้ จัดไปครับ ของยังไม่พร้อมเลยครับผม <laughs> สวย เอาละฮะ หากระสุนเขียวก่อนครับ กระสุนเขียวไม่ค่อยมีเลย เอส เค เอส ได้แล้ว ไม่เขียว คูณสอง ขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลย เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียง แวบแวบแวบ อยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงอยู่ในบ้านนะเมื่อกี้ เฮ้ย นั่นไง โหดไหมครับ เสื้อเสื้อ หนึ่งห้าเก้าสองร้อยโอเค
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
ไหวครับผม
เฮ้ยผมก็ไม่ไหว
<laughs> ไปเรื่อยๆครับ
กลางวงครับกลางวงเลย
ตอนนี้นะครับเราก็จะหากระสุนเขียวเพิ่มก่อนนะครับ รู้สึกว่ามาครั้งนี้นะครับจะหายากเหลือเกิน มีไหมโอเค ได้ปืนที่ ถนัดแล้วนะครับ มา เก็บไว้เยอะๆหน่อยครับบางทียิงเพลินนะครับ ได้ดูลูกกระสุนเนี่ย พร้อมยังครับผม
พร้อมแล้วครับเต็มที่ แบกผมด้วยนะ
เฮ้ย เกือบแล้วครับ นี่มีเป๋าสามนะครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับเปาค่ะ
ไปเก็บ airdrop กันครับ
นำเลยครับดูหลังให้
เอามันหล่นตรงไหนวะเมื่อกี้ ลืมดูเข็มทิศ อ๋อนี่ไง เอา เอ ดับเบิลยู เอ็ม ไหมครับเนี่ย
ไม่ถนัดเลยครับเอาเลยครับ
อ๋อ ไม่ถนัดเหมือนกัน <laughs> อุ้ย
ร้อยแปดห้ามีตัวครับร้อยแปดห้าหลังบ้านเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ
รู้สึกว่าใส่ปลอกเก็บเสียงจะสั่นนะ เกือบแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวเรารออยู่แถวนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวผมกลับไปเอาเกาะเกาะผมแตกอยู่
น่าจะยังวิ่งวิ่งเข้าวงไม่หมดนะครับ วงมันมันกว้างอยู่เนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวผมว่าจะเล่นเส้นขอบวงกันรอดักรอดัก
ได้ ได้ได้ครับ
ทั้งผมมีตัวครับ โอเคเรียบร้อยครับ
เล่น เอ็ม โฟร์ ไหมครับ ที่นี่มีท้ายนะ
อ๋อของ เอ็ม โฟร์ ผมครบแล้วครับของแต่งครบแล้วครับ
สวยครับ ใส่ท้ายแต่งนิดหน่อย โอเค ในน้ำในน้ำมีตัวหนึ่งครับ สี่สิบ เอาอีกตัวไปไหนแล้วโอ้ย
น่าจะยังไม่ข้าม
สวยครับ
โหดจริงโหดจริง
อืมอืมอืม
เดี๋ยวผมฉีกขวาได้หน่อยนะครับ สามร้อยสามร้อยสิบกำลังขึ้นเนินเขาไปตัวนึงข้างหน้าผม เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เออ มีสองตัวมีสองตัว เก็บคนละตัวนะครับ
พยายามครับ
ต้นไม้ครับสองร้อย
สวยครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค <laughs> อ้าวได้แชมป์แล้วเหรอ <laughs> ลืมดู
พร้อมแล้ว
ลืมดูว่ามันมันมันมีกี่คน <laughs> ลืมดูว่าเหลือกี่คน
โอ้เพื่อนเพื่อนโหดครับเพื่อนโหด
โอ้
แบกเก่งมากครับ
สุดยอดครับผม เอาละฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ